สำหรับทีมที่หนึ่งของเรานะคะไปกอบประกอบไปด้วยนะคะ น้องเจนนี่ค่ะ น้องสกายค่ะ น้องชอปเปอร์ครูกีตาร์และน้องฟูอายืนหน่อยยืนหน่อยอ่าฝั่งนี้นะคะ พร้อมไหมคะ ทีมนี้ซึ่งต้องบอกว่าทีมนี้นะคะ มีครูที่ปรึกษาวันนี้นะคะ นั่นก็คือครูบิ๊กกี้นั่นเองค่ะ <laughs> เชียร์มวยมากตอนนี้นะคะ ถามความพร้อมหน่อยก่อนที่เราจะมาเสนองบวันนี้ถามความพร้อมหน่อยค่ะ
บอกเลยว่า ร้อยให้พันนะคะ ความพร้อมเพราะว่าทำการบ้านตั้งแต่เมื่อวานค่ะ เย็นตีสี่วันนี้ทำการบ้านอีกจนกว่าจะมาถึงนี่เลยค่ะ พร้อมมากค่ะ
ครูบิกกี้ว่าไงคะครูบิกกี้สำหรับความพร้อมของซีซั่นสองปีนี้ค่ะ
พร้อมมาตลอดและรอและรอวันนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ป้า
รอวันที่ฉันจะกลับมาแก้มือ
เออ
ใครที่ว่าอะไรฉันไว้ก็แล้วแต่
<laughs> ปีนี้เป็นแนวฝรั่งเศสดีไหมคะ
ต้องรอเด็กๆค่ะ จะอาจจะพาไปต่างประเทศโลกนอกโลกเลยก็ได้นะต้องรอเด็กๆนำเสนอนะคะแต่เราบอกเลยว่าดิฉันรอวันนี้มานานรอวันที่มงจะต้องอยู่กับครูของค่ายโตเกียวมิวสิกคนนี้ค่ะ
เออ เพราะเราเป็นเจ้าของผลงานเพลง
แม่เล็กแซกค่ะ
เออ
ที่ครูบิกกี้ไม่ยอมจากไปไหนเพราะว่าจะมาซีซั่นสองนี้เองนะคะ ป่วยหนึ่งปีก็ต้องหายเพราะว่าจะมาแข่งซีซั่นสอง เอ่ออะไรนะคะ
นี่ก็รอนานอยู่นะเมื่อไหร่จะแก้ ยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงทีมใครเพิ่งพูดค่ะ
เอาแล้ว ดีนะคะที่มีไมค์แค่สองตัววันนี้ โอเคนะคะสำหรับทีมแรกทีมครูบิกกี้ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ว้าว พี่น้องก็อะไรกด
เป็นกำลังใจให้กับทีมนี้ด้วยแต่เดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันนะคะว่าใครจะได้ทีม A หรือ B หรือ C หรือ D นั่นเองอ่ะทีมต่อไปนะคะประกอบไปด้วยน้องแอนนี่น้องแน็ก น้องแม็กและน้องอาร์ตค่ะ
ว้า
เอ
ว
อ จริงๆจะมีครูจุนนี่ด้วย
อ๋อ
อะไร อ่ะใบ้หน่อยนิดนึง spoil นิดนึง
บอกเลยว่าจริง ๆ คุณครูจูนี่ลานะครับ แต่ว่าต้องรอติดตามเซอร์ไพรส์แต่ยังไม่บอกตอนนี้หรอกแต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
เออ
แสดงว่าครูจุนนี่ไม่หายไปไหนอ่าอ่ะเราพร้อมยังไงบ้างสำหรับซีซั่นสองปีนี้มีคนใหม่ด้วยอ่ะถามคนใหม่หน่อยถามคนใหม่หน่อย
ครับสวัสดีครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับกับการแข่งขันเวทีชีวิตของโตเกียวมิวสิกซีซั่นสองนะครับ ก็คิดว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ กับการแข่งขันในครั้งนี้ก็ ถือว่าระดับแชมป์ไมโมนี่หกสิบ สมัยก็คิดคิดว่าก็
เออ
ก็ก็รอดูว่าจะเจอกับอะไรแล้วกันครับ
เอาสิ
ขอบคุณครับ
นี่เขาเอาเขาเอาหกสิบสมัยมาสู้นะวันเนี้ย
คุณครูก็ไม่คุณครูก็ไม่ใช่น้อยหน้านะคะต้องบอกว่าเป็นคุณครู คนใหม่ของเราด้วยนะคะอ่า
นี่
แนะนำตัวครูหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ พี่เนทนะคะ ทีมครูหนูเล็กค่ะอ่า บอกเลยว่าเราอาจจะเป็น mentor ใหม่ของรายการแต่ว่าบอกเลยว่าเราคว่ำหวอดอยู่ในวงการวัฒนธรรมนี้กว่า
เออ
ยี่สิบ ปี
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสและสายเต้นสายคอนเสิร์ตฝากตัวในด้วยค่ะ เอาเป็นว่าทีมครูหนูเล็กนี่ก็ต้องติดตามน่าติดตามเหมือนกันเพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าเป็นทีมใหม่แต่ว่าผลงานไม่ใหม่แน่นอนอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ทีมคุณหนูเล็กเนาะอ่าวันนี้อุ๊ยสำหรับครูนี่ก็ขิงกันสู้ตายเหมือนกันนะคะเนี่ยต้องรอติดตามว่าผลงานจะถ่ายทอดออกมาผ่านเด็กจะเป็นยังไงอ่ะนะคะ ทีมต่อไปนะคะ ทีมที่สามของเรานะคะ จะประกอบด้วยนะคะ พี่วิเชียนนะคะ น้ำอูนชินจังซีแกมและน้องบอลค่ะ
อ่าโอ้โห
อ่าเป็นไงบ้างมีทั้งคนใหม่และคนเก่าที่เคยผ่านเวทีชีวิตและยังไม่เคยผ่านเวทีชีวิตอันอันอันไหนหัวหน้าทีม ดูแลน่าจะดำสุดนะคะอาเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับโค้ชเราก็ไม่อยู่ เพราะว่าแกคงรู้แล้วแหละว่ายังไงก็ชนะ เออ เพราะว่าก็โล่พระราชทานสามปีซ้อน ปีเมื่อกี้ก็ได้แชมป์อีกนะ เออ ก็ครูคนนี้แหละครูอาจารย์บิวนี่แหละนะครับ ก็ได้แชมป์ก็ไม่ได้คิดคาดหวังอะไร แต่มันก็ได้มาจริง ๆ เออ ปีนี้เราก็แบบ คือเอาไม่ต้องไม่ต้อง spoil อะไรมาก หงส์ก็คือหงส์เออ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> นะครับสำหรับผมก็เป็นศิลปินใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับเวทีชีวิตซีซั่นสองนี้เป็นเวทีแรกของผม แต่ผมก็เชื่อมั่นในตัวครูบิวว่าจะทำให้เราได้แชมป์มาอีกครั้งหนึ่งครับผม
ซึ่งสำหรับสมาชิกกลุ่มนี้นะคะนั่นครูที่ปรึกษานั่นก็คือครูบิวนั่นเองนะคะครูบี้ค่ะมีอะไรอยากฝากถึงครูบิวไหมคะ
เคยได้ยินคำว่าหงส์ปีกหักปะ มันก็แบบ มันปีกหักได้นะจ๊ะเออ
เออ
นี่แหละค่ะครูบิวไม่มาก็จะเจอแบบนี้นะคะนะคะขอบคุณค่ะสำหรับทีมนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและอีกหนึ่งทีมนะคะที่สู้ตายอีกเหมือนกันนะคะ <laughs> สำหรับทีมนี้นะคะประกอบไปด้วยน้องก้องวายุค่ะยูริค่ะสแตมลีโอและน้องเวฟค่ะ
อือหือ เฮ้ย เด็กเก่าแทบทุกคนไว้ยกลุ่มนี้
โอ้ยใช่ไหม
เหลือแค่เวฟปะ
มีมีใครเด็กใหม่บ้างมีใครเด็กใหม่อ่าต้องรอวัตถุดิบวัตถุดิบแบบนี้จะออกมาเป็นยังไงต้องรอติดตามนะคะอ่าใครจะพูดดี
เออ
ค่ะก็ทีมเราไม่ได้น่าเชื่อถือแค่คุณครูนะคะ ดูเด็กๆค่ะ ดูเด็กๆ แค่เด็กๆ ในทีมก็มีศักยภาพแบบมากพอแล้ว เออ มีแต่ตัวท็อปๆนะคะนี่เอา <laughs> คือจิมันเจเจ้าของแท้นะคะใช่ก็ฝากติดตามฝากเชียร์ทีมของพวกเราด้วยนะคะ รับรองว่าจัดเต็มแน่นอนค่ะ พูดถึงครูบี้ต้องนึกถึงอะไรคะ โชว์ค่ะ
เดี๋ยวนะสแตมปีขอคุยกับลีโอหน่อยลีโอ
จ้ะ
ปีนี้มีอะไรมาสู้เขาโลก
ปีนี้มีจีราเชียร์ลีดเดอร์ครับ
<laughs> เลยเหรอลูก
เน้นทั้งเรื่องโชว์และเสื้อผ้าครับแล้วก็เชียร์ลีดเดอร์
หนู หนูมั่นใจในครูคนนี้ในครูคนนี้ไหม
มั่นใจมากเลยครับ แล้วก็การที่เก่งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ครูแต่อยู่ที่เด็กมากกว่าว่าจะงัดความสามารถ
อ่ะ เออเอา <laughs> เดี๋ยวนะ
แต่แต่ครูก็เก่ง
ไม่ มึงทีมเดียวกันไหมเนี่ย
แต่ครูก็เก่งครับ ครูจะเป็นอ่าเรียกว่า
อ๋อ
คันเป็นคันเป็นเด็กน้อยก็จะเป็นอ่าอูให้เด็กน้อยได้นอนอย่างสิ
อ๋อ โอ้ยตบหัวรูปหลังก็ดีมาก
เขามีแต่เป็นนางล่าในปีนขึ้นไปอันนี้เป็นอูพักกันนอนแล้วนะคะตอนนี้นะคะอาคูบี้ว่าไงสำหรับทีมนี้
เออ เออ
ทีมตัวเองมาถึงแล้ว เออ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 
โอ้ได้จับไมค์แล้ว ลูกหวังพ่อก็หวังแม่ก็หวัง
เออ
ทีมหนึ่งหรอ อย่างทีมบิกกี้สมาชิกเก่าก็อยากมาอยู่กับนี่ อย่างทีมใหม่ก็เบเบ ก็ให้รู้ก่อนว่าใครมาก่อนมาหลัง
อ่า
โอเค อย่างทีมนี้บิวหรออยากเป็นหงส์ปีกหัก ส่วนทีมเราดูสมาชิก แค่เห็นสมาชิกนี่ก็มงแล้ว
เออ เขาถามว่าปีนี้จะมีจะมีกองขบวนดนตรีอะไรนะแต่แรกแตกชึ่งมาอีกไหม
อ๋อ อ่ะเมื่อกี้ลีโอบอกว่าจีราเชียร์ลีดเดอร์
เออ
เราอาจจะเห็นสแตนเชียร์บนเวทีโตเกียวมิวสิก
ว้าว
ก็ได้จ้าอุ้ย
ลีโอก็อยากให้ไอเดียครูบี้หลายแกเพิ่งแกเพิ่งคิดงานได้เมื่อกี้เนี่ย ว่าจะเอาสแตนเชียร์ขึ้น
โนจ้ะแต่เมื่อกี้มีสมาชิกคนหนึ่งหลุดพูดมาแล้ว
ครับ
มันจะมีอะไรสักอย่าง
ว่า อื
อ่า
ม ปีนี้ครูบี้เป็นไงบ้าง คิดว่าตัวเองจะได้แชมป์ไหมปีนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าปีนี้ครูคนใหม่ก็เขาบอกว่าเขาก็ชำนาญมา ยี่สิบ ปี ในฐานะครูบี้ก็
เอา
เอ่อ
รู้อะไรหรือยังยังไม่เล่าตั้งแต่ตอนคลอดออกมาน่ะนี่เต้นเพลง
อ่ะ
Crazy in Love ของ Beyonce ออกมาเลยนะ
เออ
แล้วมันมันก็เลยแบบรู้สึกว่ามันไม่มันไม่อะไรต้องกลัวแล้ว
เราไม่รู้สึกกลัวครูบิกกี้หรอก เพราะครูบิกกี้เขาก็เป็นครูค่ายเพลงเลยนะ เขาแบบคอนเทนต์เขาเยอะนะ
มีเพลงมีอะไรหรอ
ใช่
ก็ดีใจด้วยนะคะ
<laughs>
ส่วนนี้ลำก็ได้ฟอนก็ได้ เต้นก็ได้เออโชว์ได้ด้วยเป็นศิลปินเดี่ยวก็ยังได้
ครับ อ่า นาน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขิงรอบรอบหลัง ฝากฝากทุกคนด้วยนะฮะ ฝาก เอฟ ซี ทีมหนึ่งทีมสองทีมสามทีมสี่ด้วยนะคะ
อันนี้เราจะแข่งเด็กหรือว่าแข่งครูคะงงมากครูจะแสดงเองไหมคะรอบนี้ นะคะ
คอมเมนต์ในทางบ้านแบบตัวนี้กำลังเชียร์กัน ต้องบอกเลยว่าในซีซั่นหนึ่งเรา มีการแข่งขันจาก การตัดสินจากคะแนนกรรมการเนาะแต่ในซีซั่นสองนี้มีคะแนนโหวตจากทางบ้านด้วย
อ่า
ซึ่งวันนี้ขอบอกเลยว่าการชนะหรือการตัดสินมีผลโหวตด้วยนะครับเราจะให้ เอฟ ซี ทางบ้านโหวตเข้ามา คะแนนผลโหวตออนไลน์มีผลต่อการตัดสินด้วย ในในซีซั่นสองนี้เพราะเราฝาก
ใช่แล้วนะคะ
เอฟ ซี เราด้วยทำการบ้านว่าคะแนนโหวตออนไลน์มีผลต่อการตัดสินด้วยนะครับเดี๋ยวกติกาการโหวตออนไลน์จะแจ้งอีกทีหนึ่ง
ต้องรอติดตามนะคะสำหรับกติกาการให้คะแนนต่างๆนะคะซึ่ง เอฟ ซี ต้องบอกว่าจะมีส่วนร่วมในการตัดสิน
ใช่
ในซีซั่นสองนี้อย่างแน่นอน
เพราะว่าอะไรเราเรากลัวว่าทำไม เอฟ ซี ซื้อบัตรออนไลน์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินเลยหรอเออบัตรใครก็ซื้อตั้งร้อยยี่สิบเก้านะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ปีนี้เราเลยอยากให้
อ่า
เอฟ ซี ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินด้วย
ทั้งออนไลน์ทั้ง เอฟ ซี ที่มาดูหน้างานอ่าที่มาดูที่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์
ใช่ โหวตง่ายๆผ่านมือถือเลย
ถูกต้องนะคะต้องบอกว่ารอติดตามได้เลยนะคะตลอดซีซั่นสองนี้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ ดิฉันไปหากล้องตัวไหนดี